ต่อไปเรามาทำอย่างอื่นกันบ้างดีกว่า เอ๊ะมันทำอะไรได้อีกนะ
น่าจะ
เนี่ยทำเหมือนอันนี้ไหมเนี่ย เอาดินน้ำมันใส่เข้าไปอะ
เฮ้ย
playdoh ใส่อะครับ
เหลืองถ้าตัวเนื้อใช่ไหมแล้วเนี้ยจะออกมาถ้าเราใส่สีเหลืองไปปุ๊บแล้วเนี้ยมันจะออกมาเป็นรูนี่เลยถ้าไปเลย
อ๋อโอเค ต่อไปนะเดี๋ยวเรามาลองปั๊มรูปรถกันบ้างดีกว่านี่อันนี้แม่พิมพ์ก็จะเป็นรูปรถแบบนี้นะคะก็จะใส่ดินน้ำมันลงไปแล้วก็กดลงเลยลองมาทำกันดีกว่า ตอนนี้แม่ก็ใส่ให้น้องภูมิแล้วนะแม่จะให้น้องภูมิปั๊มกดลงมาเลยเอาวางกับพื้นครับวางกับพื้นแล้วก็กดเลยลูกอ๋อได้ไหมได้ไหม
ได้
นี่ กดเป็นประมาณนี้นะ ที่มันแบบเกินมาเราก็ต้องเอาออกนะ นี่ตอนนี้นะคะรถที่เราปั๊มเมื่อกี้ออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ ข้างหน้ามันก็จะเสียนิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าแม่ใส่ดินน้ำมันกดลงไปไม่แน่นเท่าไหร่นะคะก็จะได้ประมาณนี้ เท่ไหม
เทลงไม่ทันดิดเลย
อ๋อล้อมันไม่สนิทหรอก็แม่กดไม่แน่นไง
ใช่
ถ้าทำใหม่เดี๋ยวเราต้องกดให้มันแน่นๆเนาะ
ได้
อันนี้นะคะแม่ก็แกะ อีกอันนึงนะคะมันก็จะเป็นคล้ายๆเป็นแบบนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนในรูปตรงนู้นเราจะปั้นเป็นก้อนหินกันนะอ่ะ
เหมือนเราสร้างขนมใหม่ๆ
อ๋อเหมือนที่เราสร้างถนนใหม่ๆอ่ะน้องภูมิทำเป็นเปล่าทำเป็นก้อนเล็กๆอ่ะค่อยๆหยิบทีละอันครับลองสิ ปั้นเป็นก้อนเล็กๆแบบนี้แม่ทำให้ดูนิดนึง
อืม
นี่ เนี่ยปั้นเป็นก้อนน้อยๆแบบเนี้ยครับ
ได้
น้องภูมิลองหยิบสิเนี่ยหยิบจากตรงนี้ได้เลย เป็นก้อนกลมๆอ่ะ ดูสิจะทำได้หรือเปล่า ค่อยๆทำ ไหนขอดูสิได้ยังได้ยัง ไหนขอดูหน่อย ได้ทำหลายๆอันเลยนะทำคล้ายๆเหมือนก้อนหินเอาก้อนใหญ่ๆก็ได้ลูก เอาใหญ่ๆหน่อยใหญ่ๆเลย สนุกไหม
ลูก
สนุก นี่ก้อนที่สองของน้องภูมิโอเค เป็นเหมือนก้อนหินจริงๆเลยเนี่ย ต่อไปเรามาเล่นสีแดงกันมั่งสีแดงยังไม่ได้เล่นเลยนะเดี๋ยว เอาใส่ในนี้ เนี่ยเอ้ยมันอันใหญ่เกินอ่ะเอาครึ่งเดียวครึ่งเดียวนี่ใส่เข้าไปในนี้ พึ่งนะแม่วางไว้ก่อนนะแล้วก็เอาฝาปิดฝารถปิดเลย พอปิดเสร็จแล้วเราทำไงต่อรู้ป่ะที่ปิดเสร็จแล้วเรากดอันนี้ลงลองดิ ได้ป่ะได้ป่ะ ได้ป่ะได้ป่ะ อ่ะกดดิกดเลยกดเลยนี่นี่นี่โอ้ยวุ้มวุ้มวุ้ม ว้า วุ้มว้า รถล้มเอาใหม่อ่ะกดเลยกดแม่ช่วยจับแม่ช่วยจับ อุ้ย Play-Doh ดินน้ำมันมันออกมาข้างบนเลยอ่ะนี่นี่นี่มันออกมาจากตรงนี้ด้วยอ่ะ เฮ้ยเท่มากเลยอ่ะรถคันเนี้ยเนี่ยดูหน้ามันดิโว้ยอ๋อ ไปแล้ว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 ตอนวิ่งเขาก็จะอ้าปากแบบนี้ด้วยนะ โอ้โหชอบอ่ะแม่ยังชอบเลยอ่ะคันนี้น้องภูมิชอบไหมเนี่ย โอ้ถ้าขับเร็วมันก็อ้าปากเร็วเนี่ย น่ะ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  สนุกกะจีต่อไปน้องภูมิบอกว่าขอสีน้ำเงินบ้างเดี๋ยวเราก็จะลองเอาใส่เข้าไปเนาะแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นใส่ตรงแป้นพิมพ์ตรงนี้อีกแบบหนึ่งนะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้ เก่งแล้วนี่ใส่เองได้เราต้องใส่ครึ่งเดียวนะ ใช่ไหมหรือใส่หมดเลยเพราะว่าช่องตรงนี้มันจะเล็กนิดนึงเนาะก็ใส่แค่นี้ก็พอแล้ว พร้อมยังกดเลยกดตรงนี้นะ ดูซิว่าอันนี้มันจะออกมาแบบไหน
ออกมาได้หน่อยด้วย
ออกมาหน่อยๆแล้วลองกดสิ
ไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอ โอ้ ออกไหมมันออกไหม นี่มันออกมานิดนึงแต่ออกมาเป็นแบบนี้ โอ้ย โอ้โห มันออกมาเป็นแบบนี้นะก็คล้ายๆกันต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาเล่นตัวที่เป็นดินกันอีกรอบนึงนะอันนี้แม่จะลองให้รถมันเหยียบนะคะรถบดไปเลย ลองที่ทำได้เปล่า โอ้ยไหวเปล่า โอ้ยมันขึ้นเนินน่ะเป็นรถบดดินน่ะ ได้ปะ
เฮ้ยมันลอยอ่ะ
เป็นรอยเลยสิเนี่ยเป็นรอยล้อรถเลยอ่ะ
เนี่ย
โอ้
โอ้ย
นี่ของเล่นก็ซื้อมาจากที่โรบินสันนะคะก็จะเล่นประมาณนี้นะคะก็จะช่วยสร้างเสริมจินตนาการให้เด็กๆนะคะ
เรียกคุณด้วยนะเจอกันใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ